ได้ยินว่าจริงๆน้องปอนเนี่ยนอกจากเป็นนักแสดงเคยทำพิธีกรมาก่อนด้วย
ใช่ครับเคยเป็นพิธีกรมาก่อน
ของจี เอ็ม เอ็ม ที วี มาก่อน
ใช่ครับผม
ภูวินล่ะครับสนใจงานพิธีกรแบบนี้ไหม
มีงานอะไรให้ผมทำผมรับหมดครับ
พี่เลยพี่เลยวันนี้นะเจ๊ไม่ลาน่ะพี่นอนหายใจทิ้งอยู่ที่บ้านเลยนะ
ย้อนกลับไปวันแรกที่เราเจอกันก่อนดีกว่า
อ่า
เออเออเออเป็นยังไง
เออว่ามันเป็นยังไง
คือ
มีคอมเมนต์กันไหมแบบเฮ้ยพี่คนนี้ยังไงวะเราเราจะ
ตอนแรกตอนแรกไม่คอมเมนต์กันตอนแรกนึกว่าอายุเท่ากันเพราะว่าน้อง
อืม
ใช่ใช่
เขาเหมือนกับว่าใส่ชุดนิสิตนักศึกษามาแล้วตอนนั้นเจอกันก็แบบทักกัน
ครับ
โย
โยโยแค่นั้นโยโย
โยคือคือ
ง่ายๆ
เฮ้ยเห็นไอ้เด็กนี่ปะ
ครับพี่
เสื้อมันน่าสนใจดีว่ะอยากได้จังเลย
บอกว่าถ้าลูกพี่อยากได้ลูกพี่ก็ต้องลุยแล้วครับลูกพี่
ไปเอามาให้หน่อยดิ
อ่ะอยู่เป็นกู <laughs> แย่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทักษะการเต้นฮิปฮอปของพี่ปอนครับผม
โย่ ต่อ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  เออเออเออ ส่งไปส่งไปส่งไปเอ้ยส่งไป
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะโทษนะทำไมคุณต้องแข่งขนาดนี้คุณเวท คุณไม่มี movement คุณแบบ
ไม่ต้องบินขึ้นไปบนฟ้าแค่ลองมองข้างๆดูนะเธอจะเห็นคนหนึ่งคนนี้ที่รักเธอ
นี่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 
ว่าแต่มองบนฟ้า
ให้ต่อครับ
เมนูวันนี้มีอะไรบ้าง
มีผมทำต้มยำกุ้งครับผม
โอ้โหแล้วทำให้เป็นทำยากด้วยนะ
ไม่รู้แต่ลองดูได้ใช่
แต่ลองดูได้ ลองดูได้พี่ภูวินนะครับ
ผม ทำคลาสสิกคาโบนาร่าครับ
คลาสสิกคาโบนาร่า
นี่ที่ผมเพิ่งหั่นไปมันคือมันเรียกว่าอะไรครับหน่อไม้เหรอครับ
หน่อไม้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะครับ
ไหวไหมเนี่ยหน่อไม้
อันนี้ ไม่น่าเชื่อนะครับคนทำเป็นเขาไม่ช่วยเราเลยแม้แต่นิดเดียวครับผม
ลืมเปิดฝา ผมขอโทษครับ
ผมเห็น
ได้ครับ
ครับผมมา
ไหล่หัวไหล่ตูดไหล่หัวไหล่ตูดไหล่หัวตูดไหล่เอ้ยอะไรยังเอ้
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยอะไรเนี่ย
ชี้ก้นบอกหัวชี้ก้นบอกหัวนี่ครับพี่ปอนครับเออ น่ารักน่ารักมุ้งเมียงมุ้งเมียง ว้าว
เขามันมี
อ่ะ
skill
เดี๋ยวจะน้องหน้าพี่ปอนครับช่วยโชว์การโยนต้มยำกุ้งมา
อย่าเลยดีกว่าครับเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้มือพองครับ
โอเคโอเคโอเคชิโน่ของภูวิน
ตอนนี้ผมให้สิบเต็มเลยครับ
ให้สิบเต็ม
ผมให้เจ็ด
ทำไมคุณให้เจ็ดเองอะ
ผมว่ามันได้ดีกว่านี้
คุณพูดไม่ให้เกียรติพวกผมเลยนะฮะ
ใช่ คุณ
นี่ผมว่ามันดีมากนะ
แค่มันๆแต่ว่าอร่อย
ปากปากปาก กินไม่อยู่เลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชิมให้ปอน
โอ้โห
ให้ชิม
เฮ้ยกลิ่นหอมนะเนี่ย
หอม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 
นี่เขาต้องไอ้ยะ
ได้ไหม หน้าบัตรมันคืออะไร
เป็นไง
เฮ้ยอร่อยดีนะ
เหมือนร้านเลยอ่ะใช่ไหม
เหมือนร้านเลยโอเคทำครั้งแรกจริงไหมเนี่ย
นี่ไงไอ้ชอบ
ฮะเนี่ย อันนี้อวยเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยผมรู้สึก
อะไรพี่ปอนว่าไงพี่ปอนว่าไง
เอาเมื่อกี้กินแล้วว่าไงอะ
พี่ปอนว่าไงอ่ะ
ผมรู้สึกว่ามันยังแบบขาดความเข้มข้นครับผม เหลือความเข้มข้นอีกนิดนึงอ่ะเออจะครบรสแล้ว
อ่า อ่าใช่ใช่แต่ว่าอร่อย
จะอร่อย
พี่โบว่าไงครับ
ผมว่าโอเคคือที่เหลือเนี่ยผมว่ามันเป็นรสปากรสคือตอนนี้เหมือนเหมือนผมทำรายการอยู่คนเดียวไม่มีใครคุยกับผมแล้วคุณผู้ชม
ใช่